น้อยที
กำลังเก็บผักอะไรคะลูก
เราที่เก็บเราที่กำลังเก็บผัก เราที่กำลังเก็บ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 แล้วนะ
เขาเรียกอะไรลูก
เขาเขาเรียกเขาเขาเรียกว่าเขา
แตงโมอ่อนค่ะ
เขาเรียกว่าแตงโมอ่อนค่ะ
ค่ะ ปลูกปลูกไว้เยอะเลยใช่ไหมคะ
ปลูกไว้เลยเยอะใช่ไหมคะ
โอ้ไม้ก็ช่วยเก็บด้วย มีพี่ซี ตอนนี้เก็บได้กี่ลูกแล้วคะ
สามลู
สามลูก
ก
ค่ะ เรามาดูตรงนี้มีอีกค่ะ
ลูกใหญ่เนี่ยลูกใหญ่ ลูกเล็กกระติกเดียวไม่ต้องเอา
อ่า ตัดเลยค่ะ
แป๊บนึงนะคะ
น้องที่จะไปทำอะไรกินคะแตงโมอ่อน
ไม่รู้ค่ะ อืม อืมไม่
ระวังมือนะคะ เก่งมาก อ่ะ ตรงไหนมีอีกคะ
นะ
ต้นนู้นมีอีกไหมคะ
นะ ต้นนี้ไม่มีเพราะว่าต้นนี้
ต้นนี้ไม่มีค่ะ ของน้องเหรอคะ ของน้องกระเป่งอยู่ตรงนู้นค่ะน้อง น้องไม้กระเป่งอยู่ตรงนู้นลูก ไอซีเดินไปอีกลูกมันจะเป็นแถวตรงนี้แหละลูกเนี่ย ค่ะ กิ๊บกิ๊บหนูตัดไม่ได้หรอกไม้ ไอซีนี่ลูก ไอซีนี่ นี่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 อยู่นี่ค่ะ มันแอบอยู่ค่ะ
แล้วต้องสองลูกเลย
โอ้ มีสองลูกเลย อ๋อ ตรงนั้นก็มี
อืม
อือหือ อะไรติดขาไม้คะ ไอซีระวังมือนะคะ ไม้ไม้ยังตัดไม่ได้หรอกลูก เก่งมาก ตอนนี้ซีตัดอะไรนะคะลูก
ตัดแตงโมอ่อนอยู่ค่ะ
เอาไปให้ใครทำกับข้าวคะ
ให้ให้ย่าค่ะ ย่ากับแม่ค่ะ
ค่ะ ตอนนี้ได้หลายลูกแล้วนะคะ
นะ สิบจิบ ช้างช้าง ช้าง สิบช้าง
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกลูก
แล้วเดี๋ยวชิบหยิบไปเอาให้ปะ โอเค
ไหนคะดูซิได้เยอะยัง
ได้เลย
โอ้โห เก่งเก่งเก่งค่ะ
หนึ่งสองสามลูกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
ระวังกรรไกรค่ะระวังน้องค่ะ
เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
เก็บกรรไกรใส่กระเป๋งเลยลูก